สวัสดีครับผมกับหมอแคนบองแกวครับผมกับช่องเพชรดอกจานสตูดิโอนะครับ มื้อนี้สิมาสอนนะครับดีดพิณเบื้องต้นนะครับลายง่ายๆนะครับมื้อนี้เป็น ลายเต้ยพม่าละกันนะครับผม อันดับแรกเลยนะครับตั้งสายมีลามีนะครับผม มีลามีนะครับ ตั้งสายมันตรงนะครับ เอาเล่นไปช้าๆก่อนครับผมเล่นตามโน้ตเนาะ ลาที ลาทีลาซอน ลาซอนทีลาซอนมีเลมี ลาทีลาทีลาซอน ลาซอนทีลาซอนมีเลมี มีมีลาซอนมีเล โดเรลาโดเรมีเรโด ลาโด เรมีซอนลาซอนมีซอนเลโดเล ลาเล ลาทีลาซอนลาทีเลโดทีลา ลาเล ลาทีลาซอนลาทีเลโดที นะครับอันนี้เป็นไล่โน้ตพื้นฐานนะครับผมจะมันนี้ดีดคล่องแล้วเราก็มาหัดเก็บหัดก่อใส่จักหน่อยนะครับแล้วแต่อารมณ์เราเล่นนะครับผมอาจสิเล่นเก็บโน้ตหรือเพิ่มตัวโน้ตเข้ามาแทรกสอดใส่ได้นะครับ โอ้สอดแทรกพะนะแทรกสอด <laughs> นะครับเอาลองเบิ่งนะครับ อันนี้ดีดแบบจังหวะลำเพลินนะดีเร็วๆนะครับถ้าดีดเอาหวานก็ก่อจักหน่อยนะครับผมก็ก่อบ่เก่งเนาะ ก็แล้วแต่คนสิเล่นนะครับ ก็ฝากไว้นะครับเดี๋ยวสิทยอยเฮ็ดคลิปสอนเรื่อยๆนะครับเป็นสอนเบื้องต้นนะครับแบ่งปันความรู้กันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามทางช่องด้วยนะครับผมขอบคุณครับ